ขยับไปดูกันที่เรื่องของเกมฮิตกันบ้างโปเกมอนโกไม่ทราบว่าเข้ามาเมืองไทยหรือยังหัวชวินได้ลองเล่นหรือยัง
ยังนะฮะแต่ถือว่าโด่งดังมากๆนะครับโหคนไปตามล่าโปเกมอนกันทั่วโลกแล้วตอนนี้
ค่ะ ก็ใช้แผนที่จาก Google Map เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะ
ครับ
ตามหาโปเกมอนที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆนะคะพาไปดูค่ะว่ามันฮิตถึงขั้นมีคนยอมลาออกจากงานเพื่อไปเดินตามหาโปเกมอนคือคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นชาวนิวซีแลนด์ค่ะชื่อว่าทอมเคอรี่เขาทำงานอาชีพเป็นบาร์เทนเดอร์และก็บาริสต้าอยู่ที่ร้านอาหารริมทะเลแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองโอ๊กแลนด์ค่ะเขาตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำอยู่เขาบอกว่าเขาต้องการออกไปตามหาโปเกมอนให้ได้151ตัวภายในเวลา2เดือนคือยอมลาออกจากงานเพื่อไปตามหาโปเกมอนน่ะ
คือทิ้งงานเลยนะเงินเดือนนี้ไม่เอาแล้วตามล่าโปเกมอนอย่างเดียว
ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าอายุยังน้อยอยู่อาจจะเพิ่งทำงานใหม่ๆนะคะก็เลยตัดสินใจว่าอยากที่จะทำตามความฝันของตัวเองค่ะหลายคนก็เอาใจช่วยนะคะถึงขั้นที่ไปขออวยพรจากเจ้านายแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยค่ะนายทอมเนี่ยเขาทำงานมาตลอด6ปีแล้วแล้วก็มีความฝันมากว่าอยากจะมีเวลาพักผ่อนบ้างทำสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วพอมีเกมโปเกมอนโกขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้เขาได้มีโอกาสทำตามความฝันที่คิดเอาไว้นะคะกำลังใจนี่มาล้นหลามเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีใคร
ครับ
ว่าด้วยซ้ำนะว่าเอ๊ะทำไมถึงทำอย่างนี้งานการก็มีทำไมเอาเวลาไปเล่นเกมหลายๆคนก็ให้กำลังใจค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปตามหาโปเกมอนนะคะส่วนความคิดเห็นของคุณแม่เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วลูกชายลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขาเป็นคนตัดสินใจทำอะไรทันทีไม่ค่อยลังเลแล้วก็เป็นเด็กที่รักอิสระค่ะแม้ว่าตัวคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็คงจะไม่เข้าใจหรอกว่าเกมมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเธอก็จำได้แม่นว่าลูกชายของเขาเนี่ยคลั่งไคล้เกมโปเกมอนมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ดีใจมากที่ได้เห็นลูกชายได้มีโอกาสไปสนุกกับชีวิตแถมยังได้ท่องเที่ยวไปทั่วนิวซีแลนด์ด้วยก็ยืนยันค่ะว่ายังไงก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่วนตัวนายทอมนะคะตอนนี้เขาบอกว่ามีบริษัทเกม3แห่งติดต่อมาแล้วอยากจะให้เข้าไปรับงานเป็นคุณครูสอน โปเกมอนสอนตามหาโปเกมอนน่ะคุณอัชวินนะแล้วก็ เขายอมรับว่าสนใจนะถ้าเกิดวันหนึ่งจับโปเกมอนได้151ตัวตามที่คิดไว้อาจจะกลับไปที่โอ๊กแลนด์แล้วก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่สิ่งที่เขายืนยันชัดเจนว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะไม่มีวันเลิกเล่นเกมโปเกมอน
ครับก็ถือว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ผูกพันนะครับพอมีเกมนี้ออกมานี่ก็ดูเอาจริงเอาจังนะครับถือว่าหลายคนนี่ติดมากๆกับโปเกมอนโกอยากเห็นมาเมืองไทยเร็วๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่แต่เขาก็ยังมีความกังวลนะคุณอัชวินว่าบางทีเนี่ยเดินเดินก้มๆตามหาโปเกมอนเนี่ยมันจะเป็นอันตรายบางทีแบบไม่ได้ดูทางอะไรอย่างนี้ก็อาจจะ
ครับ คือก็อย่าห่วงแต่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับดูทางด้วยดูเพื่อนร่วมทางกันด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ